ครับผม มาถึงคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนการลง OS ที่ชื่อว่า Kali Linux นะครับ Kali Linux คืออะไร Kali Linux ก็คือ เป็น OS ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ เจาะระบบเอาไว้แฮกระบบต่างๆนะครับ อย่าง Wi-Fi อินเทอร์เน็ต เว็บไซต์อะไรต่างๆบลูทูธอะไรอย่างเงี้ย รวมอยู่ใน Kali นะครับ ก็ตัวเดิมมันก็เป็น Backpack นะครับ มันสิ้นสุดอยู่ที่ Backpack 5 3 ตัวใหม่ก็คือ Kali Linux นะครับ ที่เขาออกมา ก็คือจะมาลง เอาไว้ ในเครื่อง นะครับ สำหรับเครื่องที่เป็นBIOS มันตัวใหม่นะครับ ที่มันรองรับระบบ UEFI ก็ไปปิดให้มันไอ้นี่ก่อนเลยที่เข้ามาบูตนะครับ โดยปกตินะครับ มันจะ เดี๋ยวผมทำให้มันเป็นปกติก่อน อันนี้มัน ไม่เป็นปกติ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง F10 F10 ตรงนี้ save โอเค โดยปกติมันจะไม่เข้า BIOS นะครับ โดยปกติมันจะบูตเข้า Windows เลย มันจะกดให้บูตผ่าน CD-ROM ผ่านอะไรเงี้ย มันจะไม่ขึ้นนะครับ คือเปิดเครื่องขึ้นมา มันจะบูตเข้า Windows เลย แล้วก็เข้ามา setup มันนะครับ เข้ามา setup ให้มันตรงนะตรงบูตนะครับ fastboot ตรงนี้นะครับ run CSM นะครับ มัน disable แล้วก็มา enable มัน อย่างนี้ นะครับผม แล้วก็ save F10 save change โอเค โอเค อย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้ ถ้าใครที่มีฮาร์ดดิสก์2ตัวนะครับ ผมแนะนำว่าให้ถอดออกตัวหนึ่ง เพราะว่า ตอนติดตั้งมันจะ ถามอะไรไม่รู้มัน คือมันจะติดตั้งได้นะครับ แต่มันติดตั้งตัวบูตเนี่ย มันติดตั้งไม่ได้ ก็ ต้องเอาออกครับ เอาออกให้มันเหลืออันเดียว เหลือฮาร์ดดิสก์ตัวเดียว นะครับ แล้วก็ ซึ่งอันนี้ ผมเอาฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่ง ผมคอมมันมีฮาร์ดดิสก์2ตัวนะครับ ผมเอาออก ตัวหนึ่งก่อนแล้วพอลงเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ซึ่งตัว เก่าของผมมันเป็นใส่ Windows นะครับ แต่อันนี้ผมจะลง Linux เข้าไป โอเค ก็ลงผ่านอะไร ลงผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ ที่ใส่ตัว Kali Linux เอาไว้แล้ว ก็ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป โอเค restart เครื่องครับ Ctrl Alt Delete โอเคครับ restart นะครับ ก็กด ให้มันเลือกบูต ไปที่ flash drive นะครับ นี่ flash drive SanDisk บูตมา เจอหน้า Kali Linux นะครับ ก็ เข้า ตัว ติดตั้งเลยนะครับ จะเข้าไลฟ์ ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เข้า ผมเข้าติดตั้งเลย กราฟิก Install Enter เข้าไป รอครับทีนี้ รอมันโหลด นิดนึง ตรงนี้ ถึงการเลือกภาษานะครับ ที่จะติดตั้ง ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ อังกฤษ นี้มันถามว่า set your location ก็คืออยู่ที่ประเทศอะไร ก็ เอาไทยก็ได้ เอาอังกฤษก็ได้ ไทยมันไม่มี จริงหรอ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ มี Other อยู่นะครับ เอา Other เอเชีย ไทยอยู่ไหนอะ นี่ โอเค ไทยแลนด์ นะครับ ก็ United States โอเค มีไทยไหม ไม่มี ก็ เลือกเป็น United Kingdom นะครับ ภาษาอังกฤษ มี config keyboard ตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ เอาอังกฤษนะครับ British English อังกฤษ English โอเค รอมันครับ อันนี้คือรอมัน Kali Linux นะครับ OS เพื่อแฮกเกอร์ เลยทีเดียว โอเค รอมันครับ อันนี้มันกำลัง รอ Network Card อยู่ นะครับ รอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มาใจเย็น มันมาแล้วนะครับ อันนี้มันถามว่า ถ้าเรามี การ์ด wireless แบบ USB นะครับ คุณที่จะให้มัน เชื่อมต่อไหม อันนี้คือถ้ามีการ์ด wireless USB นะครับ ก็อันนี้ผมไม่มีก็ no ไม่มี ถ้ามีก็ให้เสียบเข้าไปมันก็จะค้นหาให้ อันนี้มันถามถึงว่าตอนลงเนี่ย บางทีมันอาจจะมีการอัปเดตมีอะไรที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต นะครับ ถ้ามีก็ ใส่ไปแต่ผมว่าถ้าใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยของผมมันคงจะนาน นานมากเพราะเน็ตมันช้า ผมก็ไม่เอานะครับ ที่เลือกไปอินเทอร์เน็ตเป็นสายแลน เอาไว้ก่อนเพราะว่ามันไม่ได้เสียบแลนยังไงมันก็หาอินเทอร์เน็ตไม่เจออยู่แล้ว รอมันครับ ซึ่งมันอาจจะช้านิดนึงตอนลง โอเค อันนี้มันบอกว่ามันหาอินเทอร์เน็ตไม่เจอ โอเค ก็ไม่เป็นไร บอกว่า มันบอกว่าจะถามไหม จะเชื่อมต่ออีกไหม อะไรยังไง เขาบอกว่าไม่ครับ ดู not config this time อันนี้เป็นชื่อ host ก็ ค่าปกติมันนะครับ อันนี้ใส่ password นะครับผม ก็ใส่เข้าไป password ของ root นะครับ ใส่อะไรเป็นเมื่อกี้ โอเค ก็ใส่ password ของ root นะครับ ซึ่งไม่ใส่ไม่ได้ครับ ต้องใส่ เพื่อที่จะให้ login เข้าไปได้ รอมันครับ อันนี้เป็นการแบ่ง partition นะครับ ก็เลือกเป็น manual นะครับ เพื่อเราที่จะให้หา partition ของเรา กำหนดว่าจะลงใน partition ไหน กรณีที่มี งานสำคัญอยู่ในคอมพิวเตอร์ที่มีหลาย partition นะครับ ของผมก็มี 3-4 partition ก็เข้ามา ก็คือลง Linux นี่ต้องใส่เป็น swap ไฟล์ไว้ สัก6 กิก 5 จิก 8 จิกเนี่ยก็ได้นะครับ อันนี้ เพื่อที่จะให้มันไม่ต้องถาม ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากมากนะครับ อันนี้ก็เป็นฮาร์ดดิสก์ที่เราจะลง เราก็เลือกฮาร์ดดิสก์ที่เราจะลงนะครับ ก็ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ primary กด enter use as อันนี้เลือก file system ที่จะ format นะครับ เป็น ext4 Format อันนี้มันถามว่าคุณจะต้อง format ไหม อันนี้มันบอกว่าไม่นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้มัน format yes format mount point จุด mount point นี้ก็ต้อง mount point เป็น file system นะครับ เพื่อที่จะให้มันลง Windows เอ้ยลงระบบใส่ในตัวนี้ ก็ อันนี้ มัน option default label อันนี้เป็นชื่อนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วแต่จะอยากจะใส่ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ ช่องตัวนี้ resize ก็แบ่งขนาดใหม่นะครับ ผมไม่แบ่ง อันนี้ลบ ลบ อันนี้ก็ลบ อันนี้ไม่เอาแล้ว โอเค แล้วกด done นะครับ โอเค ตัว B เนี่ย ตัว B เนี่ย ตัว B นี่คืออะไร ตัว B นี่คือ boot นะครับ F เนี่ย F นี่คือ format เลือก boot เพราะว่าเราต้องการที่จะให้มันลงไฟล์ boot ใส่นะครับ เราก็ให้มัน boot ลืมอีกอย่างนะครับ ถ้า มันจะ boot ได้ต้องเป็น primary เท่านั้นนะครับ เป็น logical ไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกชนิด ก่อนที่จะทำนะครับ เป็น primary เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถ boot ได้ เป็น logical มันจะ boot ไม่ได้นะครับ โอเค กด enter ไปไอ้ไม่ ถ้าเราตั้งค่าอะไรไว้สุดแล้ว ไม่ได้กด enter นะครับนี่เข้า finish finish partition and write เขียนข้อมูลลงดิสนะครับ กด yes แล้วก็ continue ไม่ไปละ โอเค ทีนี้ก็รอครับ รออย่างเดียว รอจนกว่ามันจะติดตั้ง อันนี้มันกำลังติดตั้งนะครับ installing file system ซูมนิดนึง กล้องไม่โฟกัสเลย โอเค กำลังติดตั้งนะครับ ก็รออย่างเดียวครับ รอมัน รอมันก๊อป ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับ ประมาณ10นาที ก็รอไปเรื่อยๆ ถ้าฮาร์ดดิสก์เร็วหรือว่า USB ที่เรามาใช้เป็น USB 3 ก็อาจจะเร็วกว่านิดนึง ลง ฮาร์ดดิสก์เป็น SSD อย่างเงี้ยก็ เร็วครับ อันนี้มัน เร็วมาก โอเค กล้องไม่ format เอ้ย มันไม่โฟกัสนะครับ มัน เป็นอะไรไม่รู้ โฟกัสลำบาก ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเพื่ออะไรเพื่อ จะให้มัน สมมติว่าเราใช้ Windows ไปเราอยาก ให้ไปเจอ Wireless อยากจะแฮก อยากจะ ที่เขาเข้ารหัสไว้ อยากจะแฮกอยากจะอะไร ก็ถ้าไม่มี ไอ้นี่ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ถ้าไม่มี USB ที่สามารถบูตเป็นตัวร้ายได้ ก็ อันนี้ผมทำในกรณีที่ มีฮาร์ดดิสก์2ตัว ตัวหนึ่งใส่ Windows อีกตัวหนึ่งก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ไม่ได้หลายใจครับแค่ ใส่เอาไว้2ตัวเฉย อยากจะเลือกว่า เราจะใช้ตัวไหน เผื่อจำเป็น นะครับ ลองติดตั้งครับตอนนี้ กูอะไรไปวะ วันนี้ได้2คลิปมือใหม่2คลิปแฮก โอเค มาถึงตอนนี้ Package Manager Network ก็คือมันจะ ต้องการที่จะอัปเดตผ่านเครือข่ายไหม อัปเดตแพ็กเกจนะครับ ตอนนี้เราไม่มีเน็ตนะครับ ก็ตอบไป no ไป ถ้ามีเน็ตก็ตอบ yes นะครับ ถ้าเน็ตเร็วๆ แนะนำว่าให้ตอบ yes นะครับ ก็คือเพื่อที่ให้มันอัปเดตพวก โปรแกรมต่างๆในเครื่องได้นะครับ กด continue รอโหลดนิดนึงครับ Install Grub Booter อันนี้เป็น Grub Boot Loader ก็คือติดตั้งไฟล์ boot นะครับ ที่จะสามารถ boot Kali ได้ก็ตอบ yes ไปนะครับ ถ้าตอบ no นี่ก็คือลงไม่เฉยครับ แต่ boot มันจะ boot ไม่ได้ ตอบ yes นะครับ ขอย้ำนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ถ้า ไม่ติดตั้ง boot ไม่ติดตั้งไอ้ Grub Boot Loader ก็คือมันจะ boot เข้า Kali Linux ไม่ได้นะครับ Install complete โอเค ตรงนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ continue ต่อไป finish to install ก็เสร็จแล้ว รอมันนิดนึงนะครับ โอเค มันติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะรีสตาร์ท ทุกอย่าง ใหม่นะครับ รอครับ ตอนนี้ โอเค รอมันนิดนึงครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ Kali Linux ตรงนี้ ก็ คือชื่อของเรานะครับ Kali Linux กด Enter เพื่อ login username นี่ มาตามเครื่องมันจะเป็น root นะครับ root กด login เข้าไป login password ก็ที่เราใส่เมื่อตอนติดตั้งนะครับ login โอเค รอครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ หน้าตา มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ Kali Linux ลองเปลี่ยนภาพหน้าจอดูสิ ก็พื้นฐานLinux เนี่ยมันจะ ตัวนี้มันเป็น Linux Debian นะครับ Debian คืออะไรก็ Google ครับ พื้นฐานมันเป็น Debian นะครับ พื้นฐานระบบมัน ก็เสร็จแล้วครับผม ติดตั้ง Kali Linux เรียก Kali นะครับ หรือเรียกอย่างอื่นนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษมันก็ Kali นะครับ นี่ Linux ดู ระบบหน่อยนิดนึง โอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับผมเสร็จแล้วครับการติดตั้ง Kali Linux นะครับผมก็มีอะไรก็สอบถามได้ครับแท็กกันเข้ามาโอเคครับผมขอบคุณมากครับ